สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับบ่าวป่าไม้เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้นะครับ มื้อนี้ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการครอบครองเลื่อยวงเดือนนะครับ พอดีมีพี่น้องเฮาหลายคนเพิ่นยังสับสนอยู่นะครับ ว่าเอ๊ะป่าไม้ ตกลงเลื่อยวงเดือนนี่เฮาต้องไปขออนุญาตมีไว้ในครอบครอง คือเลื่อยโซ่ยนต์บ่นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกเล่าให้กันให้ฟังนะครับ สำหรับเลื่อยวงเดือนนี่นะครับ พี่น้องมันบ่มีกฎหมายเฉพาะควบคุมคือ เลื่อยโซ่ยนต์หรือเลื่อยเครื่องบ้านเฮานี่แหละครับ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องสิไปหาซื้อหรือสิไปหามาไว้ตัดตัดไม้ไว้ในครอบครองนี่บ่ต้องขออนุญาตนะครับผม แต่ว่าเพียงแต่ว่าเวลาพ่อแม่พี่น้อง นำไปใช้งานก็อย่าเอาเข้าไปเลื่อยในพื้นที่หวงห้ามนะครับ เช่นป่าสงวนแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ หรือว่าเขตรักษาพันธุ์ หรือว่าที่ดินสาธารณประโยชน์ที่ยังบ่มีเอกสารตามประมวลกฎหมายที่ดินนั่นแหละครับ เพราะว่าถ้าเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจพบ เขาสามารถดำเนินคดีกับเราได้นะครับ เพียงแต่ว่าไอ้เลื่อยวงเดือนเนี่ยมันบ่มีบทลงโทษเฉพาะนะครับ มันก็จะเป็นเพียงอุปกรณ์ในการตัดไม้แปรรูปไม้ทั่วๆไปแค่นั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอา สาระดีๆเกี่ยวกับ เลื่อยวงเดือนมาบอกเล่าให้กันฟังนะครับ พี่น้องท่านใดเข้ามาชมคลิปนะครับเห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับ ผมก็จะนำเนื้อหาเกี่ยวกับด้านป่าไม้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายป่าไม้ทั่วๆไปนี่แหละครับ มาบอกเล่าให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับทราบนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ